นี่ครับ เอ้าลุย อร่อย โอเคครับวันนี้พบกับช่อง AM Studio ครับผม
วันนี้เราจะมา นี่ครับทุกคนเห็นไหมนะอะไร
หมึก
เราจะมากินหมึกทาโกะกับปูอลาสก้าครับ ในเมื่อเจ้ามือวันนี้ใครรู้ไหม นี่ครับ คุณแบงค์ครับ นี่
มายืดมายืด
แบงค์เลี้ยงแบงค์เลี้ยง เอ้ารับเลยครับแม่โทรมาครับทุกคนแม่โทรมา
ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะมากินหมึก ก็อยู่กัน
หมึกทาโกะปูอลาสก้า
หลายคนกับพี่น้องนะครับ
ใช่ใช่หมึกหลายคนนะพี่น้องอะไร
ฮะ
ก็เพื่อนพ้องพี่น้องไง
อ๋อแต่อยู่หลายคน1 2 5คนทุกคนอยู่5คน วันนี้หมึกทาโกะกับปูอลาสก้าจัดหนักจัดเต็มครับ
เดี๋ยววันนี้จะลงบอกว่าดึกๆหน่อยให้ครับให้คนหิวนะ
ทุกคนหิวทุกคนดูนะ
นะครับ
เริ่มไปก่อนเดียวเลย ปูด้วยอ่ะคนละกล้ามเลยนะปูคนละกล้ามเลย
โอ้วัน
เฮ้ยทุกคนดูเนาะ
เชี่ยกูเห็นแล้วกูไม่อยากทำคลิปเลย
ให้กล้องเนี่ยให้กล้องก่อนให้กล้องก่อนให้กล้อง
ให้กล้อง
งประชา
ก่อน
กล้อง
ไม่ไหวเลย
โอ้โหทุกคนดู
อ๋อ
แบงค์เอาแบงค์ลงมาแบงค์ลงมา นี่ละคนดูทุกคนนะ
ตึงอ่ะตึงอ่ะ
คน
โอ้โห
โอ้โหทุกคนครับ
นี่แหละ
ไม่ไหวว่ะ
เนมาเนลงมาเนลงมาหยิบเลย
ไม่
กูเพิ่งพูดเมื่อวานกูได้กินเลยอ่ะ
แบงค์มาหยิบแบงค์มาหยิบ
เดี๋ยวกูทำบ้างนี่คุณผู้ชมครับ
แกกูได้ดิ
เออกูแกะไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย
แม่กล้อง
ใครไม่รู้แต่กูเปิดตรงเนี้ยอ่ะ
นี่ครับ
เจ็บอ่ะ
เอาเลย ปืนเดียว
แกไงอ่ะ
โอ้ย
แกไงวะ
กัดตรงกล้ามเลยแบงค์ตรงนี้ตรงกล้ามเลย
นี่ครับ
แล้วก็ตรงนี้อย่างนี้ดึงมาเลย
โอ้ยเชี่ยร้อน
ดึงมา
อุ้ยอันนี้มันโดนดึงออกมา
โคตรอร่อยอ่ะ
นี่
อร่อยว่ะ
บิด1บิด2
อุ้ยนี่ของใครอ่ะ
อร่อยว่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคนนะทุกคนนะบิด1บิด2
กูบิด 4 5 6แล้วยังไม่ออกเลยเนี่ย
บูมแก ไอ้บูมแกขามาให้อันนึง
โอ้โหทุกคน เก็บไปนะกินได้ต่อ
แกมาให้อันนึง
ได้เนี่ย
นี่คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
เอ้าลุย นี่ครับเน้นๆครับคำโอโอคำโอโอ
โอ้ทุกคน
ลุย
โอ้โห
กองไหนยัง
นี่ครับ
อร่อย
ไอ้เหี้ยแม่งกินคนเดียวแม่งรอไป 3-4 ช่องแล้วไอ้เหี้ย
หวานอ่ะ
ใช่เนี่ยครับ
กูมาเมียเซดุง ไอ้เหี้ย
แต่แบบกินธรรมดาทุกคนไม่
กล้อง
กูตรงนี้อร่อยว่ะ
ทุกคนน่าจะรู้นะครับนี่
ไม่กูยังไม่ได้กินแบบไอ้ตรงอันนี้เลย
อ๋อ เอาให้
นี่ครับอันนี้ของอันเนี้ยของจริงนะหนามจริงดู
อุ้ย หนามจริงแหละ ไม่น่าจะหลอกพวกมึงอ่ะ
กล้อง โอ้โห ย
ชิ้นมันคนนั่น
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน มันน่าจริงนะเว้ย เฮ้ยแบงค์ไม่ใช่อะไร ไอ้แบงค์ดูคนดูแบงค์ดิ
โอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดครับ
ใครทำเขาใครทำ
ผมทำเอง
เอ๊ะ
ครอบครัว
ไกลไกลแต่มึง
เอาไว้ ไปแค่ไม่ถึงอ่ะ เที่ยวจริงนะ
มา
ทุกคนทุกคน
ผมขอกลาง
ผมมันเนื้อมันหวานมากทุกคนใช่ไหม
โอ้โหไม่มีเนื้อเลยเนี้ย
โอ้ fuck this
ทุกคน
นี่ต้องตรงนี้ เชี่ยดูดิ
เนี่ยบอกให้นะ
ดู
ของจริงไอ้เหี้ย เอ้ยเออ
เฮ้ยกล้องไอโชว์กินกล้ามเหรอ
ไอ้เชี่ยมันอร่อยสัตว์อ่ะ
หวานเตอไอ้เหี้ย แบงค์เลย
อันนี้หมดอะไรฮะ
จานนี้เหลือเจอเลยเนี่ยเหลืออยู่กินได้เลย คน
นี่
นี่ครับเราจะมาเปิดกระดองกันดูนะฮะ
โอ้ ย นี่ทุกคนเปิดเราปูกันทุกคน โอ้โห
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ครับคุณผู้ชม
ทุกคนครับเหมือนหน้ากล้องครับทุกคน
ฮะ
นี่ทุกคน ดูดิ
มันมีเนื้ออยู่ป่าวะตรงนั้นอ่ะ
มี
ทุกคนอันนี้
อุ้ย กูแกะไม่ออก
ตรงนี้ส่วนนี้อร่อยสุดครับ
วางไปมือ เอาไปแล้ว
คนดูมีหิวอ่ะบอกให้
จริงดูตอนนี้อีหิวทุกคนเลย
ผมลงอ่ะ 4-5 ทุ่มอ่ะ ก็ไปดูกันซะ
โอ้โห ไอ้ก้อนอีกท้องไอ้ก้อนอีกท้องไอ้กล้อง เฮ้ยเนี่ยควักเนี้ย แบงควักไอ้แบงควัก เนี่ยมา
ไหนอ่ะ
อ่ะ
นี่เพื่อผู้ชมเลย
โอ้โห
อันนี้ก็กินได้ครับ
โอ้ครับมันกินได้ทุกส่วนจริงกันนะ
โอ้ยนี่ซอยจุซอยจุ
คนเนี่ยหนังมันอะโคตรอร่อยแบบเลย
เนื้อไม่โคตรเด้งอ่ะ
นี่ก็กรอบกรอบมากเลย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยบอกให้นะอันนี้ถ้าเล่นเปลี่ยนหน้านี่ฮาเลยนะ
ให้ทุกคนปลาหมึกตายแล้ว
ไม่ไหว
คอขาดเหรอ
นะคางคกไป
ฮะ
คางคก ไอ้เหี้ยมันกินมันก็เจ็บมือเหมือนกันนะ
ต่อมาครับอันนี้ปลาหมึกครับ
นี่ครับสด
เอาไปแล้วคนปลาหมึกปลาหมึก
สดครับ
ปูหมดแล้วเหรอ
เนื้อคือขาวแท้
ควายมึงหั่นเหี้ยมึงเนี่ย
นี่
เนี่ย
เขาไม่ได้จ่าย นี่ เราจะมาสอนการ
เฮ้ยปลาหมึกที่ซื้อมาจากที่ไหนน่ะ
อ๋อแมคโครครับ
เขาไม่
เราก็จะ insert แมคโครขึ้นตรงนี้
เนี่ย
ใช่ไหม
ไอ้แบงค์เขาถ่ายเหรอ
ฮะ เขาไม่ได้จ่ายแต่เราจ่ายไปแล้ว 2,000
ไอ้เหี้ยการสบายเพื่อนเจอสบายกลับซะ
คุณตัดตรงนี้ออกเลย
อะไรจะถึงว่า
เอามีดเอามีด
โอ้ยเหี้ย
ใช้ไกลตัดได้ปะเนี่ย
น้ำจิ้มไอ้แบงค์แม่งโคตรแซ่บอ่ะ
เอออร่อยเลยเว้ย
เหมือนแบบ
ฮะฮะ
เพื่อน
บอกให้ว่าปลาหมึกนี่แบบตรงหนวดแม่งโคตรกรอบ
แบงค์หันให้หน่อยดิ
ได้ก็หั่นให้อยู่นะ
ตรงหนวดนี่แม่งอร่อยที่สุดละ
ไปเอาจานมาดิ
โคตรดิ
จานนี้ก็ได้
โคตรดูปลาหมึกดิ
โอ้โห
กล้องเอาดิเนี่ยควักเลยน่ะเดี๋ยวมันอ่ะ คนดูเนื้อนี่ทุกคน เฮีย แม่งของแท้
เผ็ดว่ะ
กาแฟโบราณด้วย
ฮะ
โอ้นี่
มึงแกตัดเดี๋ยว
โอ้ปากแดงแล้วอะ
อ่ะบูม
น้ำตาไหล
กล้อง
โอ้โห
หนวดคือแบบกรุบๆอะ
นี่ครับ
ทุกคนผมแนะนำนะ เวลาปลาหมึกต้มอ่ะ ใส่น้ำตาลด้วยจะได้หวาน
มันจืดที่พาย ไม่โคตรจืดอ่ะ
เฮ้ย
เนื้อมันเหนียว เหนียวอร่อยเลย
น้ำจิ้มแม่งแซ่บจัดอ่ะ
ยิงคนน้ำจิ้มทุกคนไอ้เหี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะอย่างเงี้ยทำคลิปไอ้เหี้ย เหลือเถอะ ทุกคนเนื้อมีทุกส่วนอย่างนี้นะเดี๋ยวดิ ฉีกออกมาเนี่ย
ใช่ว่าใช่
หัน
ทุกคน
ปลาหมึกก็อร่อยอร่อยแพ้กันทุกคน
ทุกคน
ทุกคนอีกเลย
เอาดิ
โอ้โหโอ้โห ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
โอ้โหกล้องไว้กัญชา
ทุกคน
เดี๋ยวคนเลย แบงค์ดิ
ไป
บอกให้คนนี้ไปต้องเล่นใหญ่บอกให้คนเนี้ยเอา
สุดคนนี้ไปสุด
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับชิ้นโตๆเลย นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มไปเลย นี่ครับ จิ้มน้อยแซ่บน้อยจิ้มเยอะแซ่บเยอะนะ จิ้มเลยครับนี่ครับ เอาลุย อร่อย
หนวดคือกรุบอะ
โอ้ยเผ็ด
กูติดใจปูไอ้เหี้ย
เผ็ดอ่ะเหี้ย
ปลาหมึกก็อร่อยไม่แพ้เลยคน
เฮ้ย
ตรงนั้นอร่อยเว้ยปลาหมึกตรงปลายแม่งจืด
ทุกคนแนะนำนะถ้าซื้อมาบอกเขานะตัดไปออกขอให้เขาครึ่งตัวพอ
ไปทำยังไงก็ทำข้าวโพดข้าวผัดได้
แต่กูว่าปูอร่อยว่ะ
จริง
จริง
เนื้อนุ่มว่ะ
แนะนำทุกคนเนี่ย
หรือว่ายังต้มหมึกไม่สุกวะ
เราได้ลองถ้าคุณทุกคนปูคุ้มจริงนะทุกคนแบบกินทุกส่วนอ่ะเนื้อเหี้ยอะไร แบบเนี่ยมันกินได้เลย
เคี่ยว
เนี่ยกินได้เลยทุกคนดูนะ
เอาดิ โชว์ไปนิดนึงคำนึง
ก่อนจะโชว์ต้องเล่นนะเปลี่ยนหน้าก่อนเปลี่ยนหน้าก่อน หาแดก
ตลก ส่งมาแต่ละอย่างให้กูเนาะ
อะไรนะกล้องอยากกินหัวเนี่ย กล้องแบบอยากกัดหัวเลยอ่ะ
คอมเมนต์ไหนอ่ะ
คนน้ำจิ้มไม่โคตรอร่อยอ่ะ
กูอยากรู้ข้างในนี้ว่ะ
คนทำตัวบิดแล้วคนทำน้ำจิ้มตัวบิดแล้วไอ้เหี้ย
เขินเหรอ
อยากรู้ข้างในนี้ว่ามันคืออะไรวะ หั่นแล้ว
ผ่านเด็ก
มันเป็นวางหมึกอ่ะ
ขอบคุณ อุ้ยเฮ้ย
มือเหรอ คืออะไร
ไม่รู้
กินหัวได้แล้วเว้ย
ฮะ
กล้อง
ไป
ลุย
เออ
เอาจริง
ไหว
กินได้ก็
เนี่ยกัด
ได้เหรอกินได้เหรอ
กัดตรงนี้กัดตรงนี้กัดตรงเนี้ยตรงหัวเลยจิ้มแล้วก็กัดตรงหัว
เหรอ
เออ
อร่อยอร่อยอร่อยกว่าทุกส่วนด้วย
จริง
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย
กินได้
เอาดี
เออเอาเลย
มันกินได้แล้วเขาจะมีไว้ทำไมอะ
มา
เอา
กินน้ำข้าวไหม
ลุยนะกล้อง
นักกล้องนักกล้องนะ
ไก่ไม่ออก เอ้ยดูดิ
นิดนึงเดี๋ยวก็ออก
ไม่เอา
ฟันหลุดทำไงอ่ะเฮีย
พอ ดูดิ ไม่เข้าอ่ะ
ว่ามึงตัดเถอะ
โคตรอร่อยทุกคน
ไม่เข้า
ตัดยังไม่เข้าอ่ะ
ใครบอกอร่อยวะมึงไอ้เหี้ยใครบอกว่ากินแล้วมันกรุบวะเอ้ยกินแล้วมันไม่เหนียววะเหี้ยหัวมันอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บนี่
ผมว่าแบบ คนดูอะ
เอามีมาดิเฮ้ยไกลๆอ่ะ
ถ้าแบบคนดูชอบนะผมว่าคลิปหน้าต้องรับเตอร์แล้วแหละ
จริงทุกคนขอตังค์มาหน่อย
แล้วกดไลค์ด้วย
ว่าจริงนะคลิปเนี้ย ขอ กี่ไลค์ครับเอาขอกี่ไลค์
เอาสัก100ไลค์พอ
เอา100ไลค์
คนละไลค์อ่ะ
ผมจัดเลย ล็อบสเตอร์2ตัว ขอตังค์แม่เอา
ดูตัวเล็ก
ด้วยเลย
เออเอาใหญ่ล็อบสเตอร์อ่ะ
ล็อบสเตอร์บวกส้มตำพริก10 เม็ดป่ะ
เฮ้ยเอาดิทุกคนเอาดิ1,200 วิว100ไลค์
แซ่บนัวแซ่บนัว
ก็คือหัวหมดดิ
ไอ้ไม่เข้า
อะไรเนี่ยเอาไปหยิบไปดิ
นิ้วกูเพื่อนนิ้วกู
บอกเลยเนื้อข้างในขาวมากครับไม่มีกลิ่นคาวเลย
ขับมาแล้วก็
ไม่ไหวแล้วทุกคน กินไม่ไหวแล้วเผ็ด
ผมบอกเลยว่าสปอนเซอร์หลักของเราวันนี้ที่ได้ข่าวกินของเลยได้ ก็ขอบคุณเลย โคราช
ทำไมวะ
เมืองทอง
อ๋อ
แบงคอก
ผู้สนับสนุนรายใหญ่
เมืองทองแบงคอกโคราชครับผมครับ
ชื่อเว็บหนึ่งแต่ไม่บอกนะว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เว็บอะไร
เราจะไม่ได้ครับเราจะไม่
ออกอากาศออกอากาศ
เราจะไม่
ออกอากาศไม่ได้ออกอากาศ
นี่ทิชชู่อะ
บอกนะว่ามันคือเว็บอะไร
ไม่ได้เหรอไม่ได้เลย
แต่เมื่อคืนผมก็ตามไป ก็อิ่มอยู่อ่ะ
แข็งดีวะ
ฮะ
กินแกน้ำแข็งไม่ออก
สุดอะเผ็ดอะ
อะไรเขา
โหแต่มันแข็งแล้วอะแบบมันหั่นมันไม่ออกแล้วอะ
หนาเกิน
ใช่เหรอ
เออหนา
ไม่ใช่มีดเว้ย
ไม่ไหวแล้วอิ่มอะมึงยังไม่อิ่มกันเหรอ
เออ
คือเป็นถุงอื้ออะน้ำพริกน้ำจิ้มคืออร่อย
แล้วพี่เคี้ยอะไร
เออ เผ็ดอะเผ็ดเลยอะ
เฮ้ยมีคนคอมเมนต์มาไอ้กล้องอยากกินดำๆเนี่ย
แต่แซ่บนะเว้ย ฮะ
ให้พี่ก้องกินดำๆหน่อยครับ
อ้าว
เม้นไหนวะ
กินต้องมึงน่ะ
ผมต้องจ่ายให้เพื่อนละ
โอ้โห
กุ๊กครับ เอ็งจะไม่หันมานั้นทำไมล่ะ สวยเลย
โอ้ย
บอกให้อันนี้คือชิ้นอร่อยสุดบอกให้
อีกแล้วเหรอ
จริง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกินไม่ได้
กินไม่ได้
มันตายเลยเว้ย
อะไรคืออะไร
จริงครับก็กินสิตายเลย
มันคือฟัน
ลองกินดิ
เฮ้ยคอมเมนต์บอกว่า อยากให้พี่ท็อปจิ้มแล้วกินเลยครับไม่ต้องตัด
เออ
เออ
กัดเลยแบบว่า
กัดเลยจิ้มอย่างเงี้ย
หนวดหนึ่ง
เนี่ยปล่อย
ใครวะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่
อะไรอ่ะ
ชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยแต่ว่าห้ามตัด
ไม่
หู
เอาครับ
เฮ้ยเฮ้ยออก ไม่ไหนวะ
อะไรอ่ะจากน้องบาบูเซเลเฮีย เออเนี่ยแหละ เนี่ยแหละอร่อยเลย
ว้าวอันนี้เป็นส่วนที่แบบสุดยอดของปลาหมึกแล้ว
เฮ้ยมันรู้ดียังไงเนี่ย
แต่ก่อนแม่กูก็เป็นชาวประมง
เฮ้ย แล้วชาวมงตอนเล่นต่อ
แล้วเรา ฮะ
เล่าประสบการณ์ตอนไปเกาหลีให้ฟังหน่อยครับ
ไม่เอา
สมัยค้าแข่งอยู่ที่โอซาก้า
ต่างประเทศอ่ะ เออโอซาก้า
เออ เล่าให้หน่อย
แล้วไหนเป็นไงบ้าง
อากาศหนาวอะครับเดินไปข้างทางเจอแต่สาวโบโบะ
คลิปนี้ ป้ามาดูอยู่ยังไงอ่ะ
กูก็แตกไง
ทุกคนครับ อันนี้นะครับเมื่อก่อนเขาเรียกแค่โอซาก้า ตัวนี้ครับเปลี่ยนจันทร์ครับ
โอ้ย
นี่ตัวนี้
พนมเปญ
ผมว่าน่าจะไม่หมดหรอก
อุ้ย หล่นไปแล้ว
ทุกคนครับมีคอมเมนต์บอกว่า พี่ท็อป
พี่ท็อปนะกูว่าแล้ว
กินมะนาวเยอะหน่อย
ผมก็เห็นเหมือนกันมีคอมเมนต์หนึ่งน้องฟู
เฮ้ยใจเย็น
เขาอยากให้พี่น้องกินเปลือกปู
ไปเนี่ย พิมพ์ผิดพี่ก้องเหรอ
เอาคดีพลิก
เฮ้ยเนี่ย เขาบอกว่าอีก้อยอีก้อยน้องก้อย พี่ท็อปกินเปิดปูให้หน่อยอีกก้อยบอกเกิดกินเฮ้ยไม่
โอ้โห
ขอโทษครับผม
อยู่คงสะดุ้งอ่ะ
วันแล้ว ทำไมแวมทำไมคนนี้พ่อตามทั้งวันเลยอ่ะ บอกแล้ว น่าจะหมดทุกคน
พ่อมันชื่อเกิดไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของจริงคนนี้
ไม่อิ่มว่ะ
เนี่ยชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายจริงๆแล้วไม่ไหวแล้ว อิ่มจัดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ว้าว โทษครับ
มีคนคำราม
โหดูดิ
ผมทำให้ดูว่า
อันนี้เราหมดไปทั้งหมดกี่บาทวะ
2,100
135 บาท
2,100
ถูกนะถูกนะอร่อยด้วย ผมไม่ออกไง
ดูดิกี่คนอ่ะ5 คนหู
อิ่ม
ถือว่าเยอะ
อิ่มนะ
กินไม่หมดด้วย
ไม่ไหว
แต่ใกล้จะหมดแล้วทุกคน
อันนี้ผมขอแขวนหน้าบ้านเลยคุณที่ระลึกหน่อยวะ
เราแขวนในห้องมึงอ่ะ
แม่งแพงเกินไอ้เหี้ย
เฮียป้ายแม่งหลดราคาสัตว์
แต่ว่าอร่อยอยู่ทุกคนอร่อยมากถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่
โอเค
คนไม่ไหวไม่ไหวแล้วให้เลย
ถามว่ากินจะหมดไหมก็จะหมดนะครับทุกคนแต่ว่าพวกเราไม่ไหวแล้วครับ มันเยอะเกิน
ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ถึงเท่าไหร่บอกดิ
1,200 วิว
แล้วก็ไลค์
100 ไลค์
จะทำอะไร
กุ้งล็อบสเตอร์2ตัว
เราเตอร์ต่อตัวหมูต้มตำ10 เม็ด
ใช่ครับ
ใช่ครับถ้าเกิด
ส้มตำเหรอ
ถ้าเกิดอยากติด
10 เมตรน้อยไป
ถ้าเกิดอยากติดตามพวกเรา
20พริก20 เม็ดไอ้กล้องกิน
20 เมตรน้อยไปให้กล้องกินอ่ะ
ไปทุกคนครับก็
ถ้าเกิดอยากติดตามพวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลย
นี่
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
ไป
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies.